อ่าถ้าใครไม่สะดวกสั่งผักและอยากกินผักออร์แกนิกนะฮะ ถามผมได้เลยฮะนี่ครับตะกร้าปันผักนี่มาดูมาดูใกล้ๆข้างในคือนี่ผักที่เราห่อด้วยใบตองนะฮะอย่างนี้ก็นะกะหล่ำปีนะฮะนี่บรอกโคลีนะครับมาจากเชียงใหม่นะฮะเป็นออร์แกนิกแล้วก็นี่บวบนะฮะบวบไว้จะห่อไปอย่างนี้นะฮะก็ลดการใช้ถุงนี่นะนี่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 นะโอเคนี่ก็จะมีเสาวรสเราก็จะใส่ถุงรักโลกไปนะครับแล้วก็ยังมีไข่ไก่ของแทนคุณออร์แกนิกฟาร์มของแท้แน่นอนนะครับอ่าก็มาดูว่านี่นี่ก็จะมาดูนี่ผักที่เรามีนะก็จะช่วงนี้ก็สับปะรดภูแลมาจากเชียงรายนะฮะนี่อร่อยนะฮะกิโลลูกนึงก็ประมาณหนึ่งกิโลนะไม่เกินแปดขีดเก้าขีดประมาณนี้นะฮะกับนี่แครอทนี่แครอทนะฮะแล้วก็มันฝรั่งนะมะเขือเปราะแล้วก็แล้วก็นี่พริกพริกหวานสามสีนะฮะก็จะมีสามสีนี่เลยก็มาจากเชียงใหม่เหมือนกันนะฮะนี่นะครับแล้วก็ฝรั่งกิมจูนะฮะนี่นะนี่คือทั้งหมดของไข่นะโอ้แล้วนี่นี่ไข่ฮะไข่แทนกูนี่มาเป็นแผงเลยแต่ละสัปดาห์นี่มาใหม่ๆนะครับเราก็จะจัดส่งเนี่ยเขาเรียกว่าตะกร้าปันผักนะฮะตัวนี้นะตะกร้าปันผักจะส่งให้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งตามรอบส่งของทางสุขทุกคำนะครับก็จริงๆบอกคนที่ไม่สะดวกในการทำนะฮะไม่มีเวลานะฮะทำงานยุ่งมากเลยแล้วก็อยากกินผักออร์แกนิกนะถามที่ผมฮะสุขทุกคำครับขอบคุณครับ